จ่ายค่าเค้กข่อยมาแหม่921 บาทค่ะ ก็เลยไปเน้น21ค่ะโพด อันส่วนมากมันสิมาสองตัวเนาะก็ไปเน้นหนักตัวทั้งหลังมากกว่า
อืม ตัดแต่21ไม่ได้ตัด91
ค่ะ บัดเลขออกก็เลยมื้อวันที่2เนาะค่ะซื้อเค้กใส่บาตรให้เพิ่นแล้วค่ะ
ไปใส่บาตรให้เพิ่นแล้ว
ค่ะ ก็เลยว่าอันมาตามสัจจะเราเด้อก็เลยว่า
อืม
ก็เลยใส่บาตรหยาดน้ำไปให้เพิ่นค่ะ ก็เลยขออีกค่ะ
ฝันเลยเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ ก็เลยขออันเพิ่นอีกว่าอันขอสามตัวสร้างงวดนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ๊น้อง
ค่ะ
วัดก่อนนี่
หมดก่อน
พอได้ตัดให้ FC แต่ว่ากับผู้ใดที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นกะบางคนเพิ่นก็ตัด แต่ว่าเพิ่นว่ามันซื้อบ่ได้เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ อันก็ขอโทษ FC หลายๆค่ะบ่ได้ตัดค่ะ ตัดแต่21
เพราะว่ามัก21บ่
ค่ะ เพิ่นก็ให้มา ถืกอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ตัดให้ FC นะคะ
เพิ่นว่าจังใดก็เฮือทวนความฝันงวดก่อนให้ฟัง
เพิ่นว่าอัน จ่ายค่าเค้กข่อยมาแหม่921 บาทค่ะ ก็เลยไปเน้น21ค่ะโพด
อืม
ค่ะ
ไม่ได้ตัด91เนาะ
ค่ะ แต่ก็ได้ทุนอยู่ค่ะ อันส่วนมากมันสิมาสองตัวเนาะก็ไปเน้นหนักตัวทั้งหลังมากกว่า
อืม ตัดแต่21ไม่ได้ตัด91
ค่ะ บัดเลขออกก็เลยมื้อวันที่2เนาะค่ะมื้อนี้วันที่3เนาะ
อ่า
เมื่อวานเนี่ย
วันที่2นี่ไปซื้อเค้กใส่บาตรให้เพิ่นแล้วค่ะ
ไปใส่บาตรให้เพิ่นแล้ว
ค่ะ ก็เลยว่าอันมาตามสัจจะเราเด้อก็เลยว่า
อืม
ก็เลยใส่บาตรหยาดน้ำไปให้เพิ่นค่ะ
ก็บอกเพิ่นว่าได้ทำบุญให้เพิ่นแล้วซื้อเค้กใส่ตักบาตรให้เพิ่นแล้วแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ ก็เลยขออีกค่ะ
ฝันเลยเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ ก็เลยขออันเพิ่นอีกว่าอันขอสามตัวสร้างงวดนี้ แต่ว่าให้เฮามาสามเฮาก็บ่หนักสามดอกค่ะ เพราะว่าเป็นคนมักซื้อน้อยๆแต่ว่าซื้อไปเน้นหนักนะค่ะ แต่ละงวดนี่สิซื้อแค่สองสามคู่แค่นั้นค่ะ แต่ว่าใจ
ถือก็ถือ
หนักถือก็ถือบ่ถือก็ อัน
ไม่ได้
ถือ
ส่วน
ตัด
ก็ให้ได้หลายสิบ่
มากก็บ่ตัดเบิด แม่นค่ะ อยากได้แบบหนักๆนะคะ
อืม
แต่ละงวดนี่สิซื้อเลขแค่สามสี่คู่แค่นี้ค่ะ งวดนี้ก็เลยขอเพิ่นอีก ภายในคืนนั้นเพิ่นก็เลยโทรมาว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็เลยเข้ามาหาในความฝันเนาะค่ะ
ห่วยคือว่าเป็นตาย้านแต่โทรมา
ค่ะ
ขอเบอร์จำเบอร์โทรได้บ่ติ
ค่ะเพิ่นก็ จ้าเพิ่นก็เลยมาหา บัดนี้ก็พากันไปสิใดบุค่ะ เป็นเหมือนเมืองเก่า
อืม
เพิ่นก็ย่างมาเป็นผู้หญิงเด้ค่ะบัดนี้ เห็นโตเป็นตนแล้วค่ะ เป็นผู้หญิงมัดผม แล้วก็มัดจุกไว้ข้างหลังสินะคะ ผมยาวอยู่
อืม รอบนี้เป็นผู้หญิง
แต่ว่ามัดผมค่ะ
อืม
ผู้งามผู้งามอยู่ค่ะ แต่ว่าอายุก็สิ รุ่นแม่หนู แต่ว่าบ่แม่นแม่หนูเด้อค่ะ ในความฝัน
อืม
เพิ่นก็ย่างมาก็มาจับแขนเฮาก็ตกใจ เพิ่นว่าอัน อีหลานางโตซื้อเลขตัวใดเพิ่นว่าค่ะ
โอ
งวดนี้ <laughs>
้
อืม
ก็เลยว่าอัน ข่อยก็ซื้ออัน818แล้วไปบอกเขาในความฝันนะคะ
เออ
ว่ามันเขาสิบอกเลขแม่น้องๆบอกเลขพระเจ้าติเด้อ
ไปบอกเลขเขา
น้องๆบอกเลขผีดิ
โอ้
ผีมาถามเลขคุณเตี้ยไป
ผีมาถาม
ผีมาถามเลข
ถามเด้อ
เลข
ค่ะงวดนี้
โอ้
ใส่บาตร
ผีนี่ก็ย่าง
ฟันแปลก
ให้เพิ่น
หาเลขเลย
บ่
ใส่บาทค่ะ
ฟันแปลกเนาะ
ฝันแปลกค่ะ
แสดงว่าผีนี่เฮ็ดมีช่อง YouTube
เออ
แน่นอนเลย
<laughs> แต่ว่าจักเอาเลขมาแต่ไสค่ะแต่ว่าเว้าออกไปจั่งซั้น818
น้องๆบอกเลขผี
เอา
ค่ะ
ไปหาปูแกนดูบ่ที่ว่าปูแกนอัน
เออ
อีหยังบอกกับผีกับมี
ค่ะ
YouTube อ่ะนะ
จ้ะผีก็มี
แม่น
YouTube เพิ่นว่าผีก็เบิ่งอยู่เด้อเพิ่นว่า
ผีเบิ่ง YouTube <laughs> ไปหาปูแกนดูดินี่เนาะ
ค่ะ
เออ
บ่แม่นเพิ่นนำมาบ่ค่ะ
เออ
เออ
เออแปลก อืม
818โตเดียวบ่น้อง
ค่ะเพราะว่าอัน
บอกเลขผีแน่นอนคักว่าซั่น
ส่วนตัวนี้สิมักซื้อเลขแค่สองคู่บ่มักหลายคู่คือจั่งให้มาสามตัวมันก็ตัดเป็นหกคู่เนาะ ก็ อันนี้บ่แม่นมักส่วนตัวบ่จ้ะก็เลยให้เพิ่นไป818มันก็เป็นเลขเบิ้ลเนาะ ตัดออกมาก็สิมีแค่81กับ88ค่ะ ก็เลย
แม่นมีเท่านั้นแล้วเนาะ
ถูกใจหลายในฝันน่ะ เพิ่นก็เลยว่าอัน เพิ่น
น้องๆ FC ขอเบอร์น้องๆ
เดี๋ยวก็ค่อย
เพิ่นสิ
ขอเสียวเรียกขอสิติดต่อแนวใดเนาะ
เขียนให้อยู่นั่นน่ะ
FC ถามกันได้เด้อ
เอารูปไปเฮ็ดปฏิทิน
เสียวรูปภาพไปเฮ็ดปฏิทินปี
<laughs> ค่ะ
แต่ว่า
ใหม่บ่
งวันนี้มาแปลกคุเทียมีแต่ผีมาบอกมีพอใส่บาตรใส่เค้กให้ผีแล้วผีมาถามเลข
บอกเลขผีค่ะงวดนี้
บอกเลขผี
ผีไม่ให้บอกเลข
เอา
น้อง
ค่ะ
ระหว่างผีบอกกับน้องๆบอกผีผู้ใดสิแม่นกว่ากันบัดนี้
เออ เอา FC บ่ได้ยินว่าซั่น
จ้ะ
ให้น้องๆว่าแห้ง
เว้าดังๆเนี่ยน้อง
วันนี้บอกเลขผีแล้ว ก็พากันไปนั่งเลขออกอีหลีค่ะในฝันน่ะ
อ๋อค่ะ
ๆอืม
18ค่ะเพิ่นออก
นั่น
นี่หมอง
อ่า
ดีใจว่าจันได้100
มันเด็ด
บาท
ผีถือเลข100 บาท
ผีเถือกบอก
หนูถือกหนูก็
โอ
เจ๊วะ
ซื้อ้นำ <laughs> ในฝัน
ผี
ๆผีก็สิถือกอยู่ที่เพราะว่าบอกอยู่เนาะ
บอกผีอยู่เนาะ
เออ
ค่ะก็เลยดีใจหลาย
อ๋อ
ได้ถือกเลข
ค่ะ
ดีใจว่าฝันมาถือกเลข
คนเข้ามาเบิ่งน้องๆตั้งว่า300กว่าไว้ทั้งเพจ
ค่ะ
เพราะว่า
บอกเลขผีค่ะงวดนี้
บอกเลขผีเพิ่นขึ้นหัวปกมันแปลกเด้ ผีถามเอาเลขเนาะ
เนาะ
ก็เลย
แปลกเลยเนาะ
มันก็ของก็เคยได้ยินนี่ล่ะ
ห้องก็ได้ยินเลยล่ะ
ผียูทูบเบอร์
นางอีลาเพิ่นเอิ้นม่วนๆในค่ะในฝัน
ค่ะ
อีลาโตซื้อเลขตัวใดเพิ่นว่าค่ะ ก็เลยให้เพิ่น818ก็เลยว่าค่ะ
อืม
แต่ว่าบัดนี้พ่อสักพักหนึงไปฟังเลขออกบ่
แม่นค่ะก็เลยย่างไปฟังเลขนำกันนี่ล่ะค่ะกับเพิ่นสองคน
แม่น
ก็เลขออกก็กระโดดดีใจว่าซั่นค่ะในฝัน
ผีก็ดีใจบ่
มันออกตัวใด
พี่ก็ดีใจค่ะ
มันออกตัวใดบัดนี้น้องๆ
18ค่ะในความฝัน
อืม
ฟาดได้100 บาทดีใจแฮง
ตัวตรงคือ18เด้อพี่น้องแล้ววันนี้เขียนแต่81มัดอยู่นี่บ่มี18เลย
ค่ะ ข้อยก็บ่ได้เขียน18
เอ้า น้องๆเขียน81แม่ข่อยเบิ่งน้ำน้องๆแหม
จังว่าอันมัน8 2ตัวสิบ่วิ่ง8บ่ค่ะสำหรับผู้ใดมักวิ่ง
เออ
8มาแรงนะครับ
โอ้น้องๆก็บ่ได้เขียน18ว่าซั่น
ค่ะ
18กับ78 ไผสิเป็นไผล่ะพี่กับน้องบาดนี้
FC มวนว่าสั่นคลิปนี่ว่าสั่นเนี่ย
อืม อืม
ของก็เคยได้ยินเนาะ
เออ
อืม
บอกเลขผี
บอกเลขผี
ค่ะ
โอ้ยอยากไปเห็นน้ำเด้เนาะอันตอนผีฟ้อนคือเลขอันนี้
เอาเอิ้นยายตู่ไปนำแม่เด้อบัดนี้
เพราะว่า หลังจากใส่บาตรแล้ว ก่อนสินอนน่ะอธิษฐานบอกเพิ่นว่า ขอสามตัวจักงวดแน่นะว่า
อืม
อ
อืม
ค่ะ อืยากได้สามตัวค่ะ
ม
โอ้
ทานก็เริ่มอ่อนพี่น้องเสียงก็คอยลง
กับบ่แน่
แต่ว่าหันเพิ่นก็ให้มาหลายงวดอยู่เดะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ออกช่อง ตั้งแต่ออกงวด63น่ะค่ะ
ตะกี้
อืม
แต่ว่าบอกเขานั่น68บัดสิไปซื้อไปอักเอา ก็เลยคิดว่าอัน68กับ3ตัวเดียวกันก็เลยกลับเอา ได้20 บาทค่ะงวดนั้นก็พอได้ทุนอยู่
อืม
อืม
กับงวดต่อมาก็บ่ได้ออกช่องเพิ่นก็มาบอก910มันไปออก09นะคะงวด
เบอร์โทรน้องๆเด้อบัดนี้ขอ
แต่ว่า ในความฝันนี่เลขมันออก18เนาะ
แม่นค่ะ 18
18ก็สิตัวเด่นตัว
ตัวเด่น
เด่นตัวตรงนี่ล่ะ
063 จ้ะ
เขียนลงในนั้นนำนะ
063 608
ถ้าได้เบอร์โทรจะเคลียร์ไปเนี่ยน้องๆรอบ
ยัง
545
แรกบ่นี่
จ้ะ
บ่ได้นอนดอกตัว จักสิโทรมาเรียกสิโทรมาถามเรื่อง
<laughs> อย่าโทรมายามคืนเด้อค่ะ
ผู้บ่าวก็บ่จักบุ
2 ทุ่มก็นอนแล้วค่ะ
อืม ปิดโทรศัพท์ไว้เด้
ค่ะ
อย่านผู้บ่าวโทรมา
แน่แน่อยาดิ
อืม อืม
อยาดิบอดี้การ์ด
งวดนี้ขอสามตัวค่ะ
แห่งหนา
อืม
อ๋องวดนี้ขอสามตัวเนาะ
ค่ะ
เอา
มันก็เลยมาแปลกงวดนี้ สามงวดที่ผ่านมานั้นได้ยินแต่เสียง มาบอกตรงๆเลยค่ะ มาบอก แต่ว่าก็บ่ตรงคักดอก คือจั่ง68ก็บอก68เนาะ แต่ว่ามันออก63งวดต่อมาก็มาบอก910เฮาก็ไปมัก10บัดนี้ก็เลยได้น้อยๆค่ะ
อืม
งวดเมื่อกี้ก็มาบอก921มีงวดนี้ล่ะมาแปลก
กับ บอก
มาถามเอาเลขนำเฮา
<laughs>
<laughs> ปกติบอกเป็นโตเลยค่ะ
เพิ่นมาบอกดูแล้วบัดนี้เพิ่นขอคืนเลย
แม่น ขอคืน
มาบอกเท่าได้มันก็บ่เอา
อืม
ให้มึงบอกกูเบิ่งกันหน้าก็สิว่า
แม่น เป็นหยังคือบ่เอาตัวมันออกนะ ไปเอาตัวที่แบบบ่ได้เน้นให้นะค่ะ
เออ
ไปมากพุ่นนี้ไป
ไปมัก
ขึ้นโลงเก่งกว่าผีอะนะ
ไปขึ้นโลงให้
โอ้เก่งก็เขา
เพิ่นเลยเอาถามเอานำกันหน้าเห็นได้บุเนาะ
ค่ะ ก็เลยเซาขึ้นโลงแล้วค่ะ ตัดให้เลยสามตัว
เพิ่นให้
ค่ะ
921เพิ่นไปมัก2022ไปขึ้นไปลงเพิ่นแหม
แม่นค่ะ เพิ่นก็เลยว่า โอ๊ย มันปึกเนาะเขาสิว่า
ไปถามมันกันหน้าบ่
เอา ถามมันก็น่าว่า
ลีลาวันแดงหนาวบ่ครับ บ่หนาวจ้ะบ่หนาวได้เปิดพัดลมี่
เอาพ น้อง FC ระหว่างน้องๆกับน้องนิว
อ่ะน้องๆกันให้
อ่ะ
นะครับ
FC เบิ่งนะ
โชว์ตัวเลข
เป็นคนที่แม่นหวยแม่นฝันแม่นทุกคนนะครับ
ฝันแม่น
ระวังน้องนิวกับน้องๆนะครับ
เพิ่นเป็นพี่กับน้องกัน
เบอร์โทร
ซื้อเพิ่นกับเลขคล้องกัน
น้องนิ้วน้องน้องบ่
น้องนิ้วน้องน้อง
เนี่ยมาทั้งที่นั่นมากล้องพ่อพี่ผู้อื่นกับญาติ
ใช่อยู่ไกลทางเล่าอยู่
อืม
ซื้อง่ายๆดอกเนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ เพราะว่า อันขอเพิ่นอย่าเอามาหลายตัวหลายมันซื้อบ่ไหวมันงบหน่อยมันเอาหนักๆ
ค่ะ
ขอเพิ่นหรือเพิ่นขอเจ้าของเดี๋ยวนี้
อะนะ วันนี้เขาฝันแล้วมาขอเฮาโอ้ยว่า
บอกเลขบาทนี้
ผีมาถามเลข
ผีมาถามเลขน้ำน้องน้องค่ะน้องน้องฝันว่าผีถามเอาเลข เลขสิออกตัวใดว่าสั้นเตี้ย
ค่ะ
น้องน้องก็เลยบอกคนตัวใดก่อน
818ค่ะ
พูดน่ะพี่น้อง
แต่ว่าจักเอาเลขมาแต่ไสค่ะ
บอกเลข ค่ะ บอกเลขผี818
เพิ่น